คุณแม่ของทางฝั่งผู้ก่อเหตุ นะครับทางคุณแม่เองเนี่ยก็น่าสงสารนะในมุมผมไม่มีแม่คนไหนที่อยากให้ลูกเป็นโจร ไม่มีแม่คนไหนที่อยากให้ลูกเนี่ยเป็น ผู้ร้ายเป็นคนไม่ดีแม่บอกว่า แม่เขาก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณแม่ที่สู้ชีวิตอ่ะเขาขายของตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เลี้ยงลูกมาลูกมีพฤติกรรมแบบนี้ตั้งแต่อายุประมาณ17ที่เขาเล่าให้ผมฟัง จนตอนนี้ปัจจุบันอายุ22ตัวของแม่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่โดนนะแม่บอกว่าเขาก็พยายามที่จะเอาลูกไว้อยู่ใกล้ตัวที่สุด สุดท้ายลูกก็ ยกเขาบ้านตัวเอง นะครับเอาทั้งเงินแม่ในบัญชีโอนออกไปให้ตัวเอง นะเงินในบัญชีออนไลน์นะครับโอนให้ตัวเองเอาพระไปทั้งหมดทองเอาไปด้วย นะครับแล้วก็หายออกจากบ้านไปนับปีแล้วนะครับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้แต่เดี๋ยวแม่เขามีอะไรอยากจะคุยกับลูกเดี๋ยวพอได้มีโอกาสคุยกันแล้วเดี๋ยวผมโทรหา
ทม 2ครับพี่
นะครับ
พาเคสมาอยู่หลังคุณกันครับพี่
อันนี้ผมว่าเพื่อนน่าจะมีคำตอบนะ
PSA ขอเข้าห้องน้ำครับครับ
เพราะเพื่อนเนี่ยวันนี้เพื่อนจะมาด้วย นะครับเพื่อนเนี่ยเขา
28ครับ
เป็นรุ่นพี่ เขาบอกว่าไอ้กล่องที่เราเห็นว่าที่เอาไปใส่หลังรถเนี่ย
ด่วนด่วนเลยครับด่วนเลย
ที่เอาไปใช้เนี่ยเป็นไรเดอร์ คือกล่องของเขาเอง เขาถูกขโมยไปเหมือนกัน แล้วก็เขาก็ช่วยเหลืออะไรเงี้ยมาตลอดสุดท้ายก็ โดนเหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวเขาจะมาเล่าสาเหตุให้เดี๋ยวให้เขาเป็นคนบอกสาเหตุดีกว่าว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ
ด่วนเลยครับป่าด่วน
เดี๋ยวรอไปด้านบนนะครับด้านบนก็จะอยู่ชั้น4
พี่กันครับถามเพิ่มเติมนิดนึงตอนนี้นอกจากผู้เสียหายทั้งหมด15 คนแล้วอ่ะยังมีคนอื่นทยอยแจ้งเข้ามาเพิ่มไหมครับหรือว่า inbox เข้ามา
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้มันมีเพิ่มจาก13เป็น15นะครับแต่ก็ต้องฝากตรงนี้แล้วกันครับใครที่เป็นผู้เสียหายนะท่านสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับผมก็จะประสานทางสน.ต่างๆให้นะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือนะครับ
แล้ว น้องมาแล้วครับกระเป๋าใช่
มาแล้วนะ มาแล้ว มา
นี่คือ เป็น อะไร
เพื่อนใช่ไหมจะเอาเลยไหมหรือเอาข้างบน มา
อันนี้คือเป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุใช่ไหมพี่กัน
คนไหนที่ถูกขโมยกระเป๋าเป็นรุ่นพี่นะ
ครับเป็นรุ่นพี่ครับ
โอเค มาหนูเดินหน้ามาหน่อยลูก
เรา
เดินหน้าเข้ามาเลยครับ
น้องครับพี่ถามนิดนึงเรารู้จักกับผู้ก่อเหตุได้ยังไงรู้จักกันมานานแล้วหรือยัง
รู้จักตั้งแต่เรียนที่วิทยาลัยแล้วครับ
เรียนอ๋อคือเรียนด้วยกันมาก่อน
คือน้องเป็นรุ่นน้องครับ
พูดดังๆครับ
ผมน้องเป็นรุ่นน้องครับผมเรียนปวสแต่น้องอยู่ปวชครับตอนที่อยู่วิทยาลัยน้องเคยก่อเหตุ แบบว่าขโมยเงินแม่ครับ ขโมยเงินทั้งเงินสดทั้งทองครับแล้วก็ไปติดพนันครับ แล้วน้องเวลามันติดพนันอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับมันก็จะไปขโมยก่อเหตุไปเรื่อยครับ แต่พอจบผ่านกันมาแล้วอ่ะผมก็มาเจออีกทีนึงตอนวิ่งงานนี่แหละครับ แล้วน้องเขาก็เหมือนลำบากครับ เขาบอกว่าที่บ้านเขาอ่ะเขาไม่อยากไปอยู่ที่บ้านเขาอยากดูแลเลี้ยงดูตัวเองครับเลยไม่อยากไปขอใช้เงินที่บ้าน ทีนี้ผมก็สงสารก็เลยให้มาเช่าห้องพักบ้านผมอยู่ครับ แล้วทีเนี้ยตอนอยู่อ่ะน้องก็เคยโดน
ท่านไอ้ไม่ต่ำครับ
น้องก็เคยโดนทำร้ายอะครับมีคนมาทำร้ายน้องเขาสองครั้งครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาน่าจะไปมีอะไรกันมาจนต้องมาทำร้ายน้องเขาครับปากฉีก แล้วทีนี้พอผมเข้าทหารใช่ไหมครับ พอผมเข้าทหารน่ะน้องเขาอ่ะเขาโดนทำร้ายเขาก็อยู่ที่บ้านพักผมไม่ได้แล้ว เขาก็เลยไปอยู่กับพี่คนนี้ครับ ไปอยู่กับบ้านพี่เขาครับประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับแล้วทีนี้น้องเขาอ่ะก็ ยืมตังค์พี่เขาอ่ะครับ 10,000 สองรอบครับ เป็น22,000ครับแล้วทีนี้น้องเขาบอกจะโอนให้ตอนเย็นสรุปก็ ไม่โอนครับ แล้วก็เขาก็ไปก่อเหตุขโมยรถมอเตอร์ไซค์ครับคันแรกคือ ADV 350ครับ แล้วทีนี้อีกวันหนึ่งเขาก็มานอนบ้านพี่เขาแล้วเขาก็เก็บข้าวของออกไปหมดเลยแล้วกล่องอาหารผมที่ผมฝากพี่เขาไว้น้องก็เอาไปใส่ของกลับไปด้วยครับ ก็เลย แล้วก็มาเห็นน้องก่อเหตุมาเรื่อยๆ จนถึงตอนเนี้ยครับ
ต้องครับในส่วนของผู้ก่อเหตุเนี่ยอาชีพหลักๆที่เขาทำเนี่ยเขาทำอาชีพอะไร
ส่งคนครับวิ่งรถส่งคนครับ
แล้วรู้ไหมครับว่าเขาติดพนันเนี่ยติดพนันอะไรครับพนันออนไลน์หรือว่าเป็น
ติดออนไลน์ครับติดพนันออนไลน์ครับ
ช่วงที่เขาก่อเหตุขโมยเงินแม่หรืออะไรเงี้ยเราได้มีการเตือนสติอะไรเขาไหมว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ดีได้มีการเคยบอกกล่าวทักทายมาในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย
เคยครับตอนเคยครับบอกน้องสอนน้องตลอดครับตอนน้องมาอยู่ที่บ้านพักผมอ่ะ เขาก็วิ่งรถแล้วเขาไม่มีบัญชีธนาคารเขาให้ฝากเงินกับผมทุกบาทเลยครับฝากจนเป็น5,000เป็นหมื่นครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขา เอาเงินออกไปหมดเลยผมเป็นคนคอยเติมน้ำมันจ่ายค่าข้าวอะไรให้น้องเขาครับเพราะน้องเขาไม่มีบัญชีเวลาเขาวิ่งอ่ะวิ่งบัญชีผมแล้วเงินมันก็เข้าผมอะครับ แล้ว
เขาก่อเหตุแบบนี้มากี่ปีหรือว่านานเท่าไหร่
ตอนแรกตอนอยู่วิไลครับน้องก่อเหตุก็คือขโมยตังค์แม่แล้วน้องเขาก็ดีมาสักพักหนึ่งครับพอเขาไปเปิดบัญชีได้อะตอนมาอยู่บ้านพี่คนนี้ที่เขาให้พัก2 เดือนครับ น้องเขาก็มีการติด การพนันครับ พอติดการพนันก็ เริ่มก่อเหตุ เรื่อยๆครับ
แล้วทุกวันนี้ตัวเขาเองยังมีพฤติกรรมที่ทำการพนันอยู่ไหมเราเลิก
ติดครับ
เอาจริงๆเราเคยคิดไหมว่าเราสงสารเขาอะเคยถามเขาไหมทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้
ตอนนี้ ผมตั้งแต่น้องเขาก่อเหตุผมน้องเขาไม่ติดต่อไม่พูด อะไรเลยครับหายไปเลย ครับ
ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้เลยครับ
อันนี้ทราบข่าวได้ไง
เขาโพสต์ลงในเฟซอะครับแบบว่าน้องเขาก่อเหตุ ตอนแรกเคยมีสืบอะเขาทักมาหาผมให้ผมล่อน้องมาเพราะว่าน้องมันบอกว่าจะมารับผมที่กรมครับ สรุปน้องเขาก็หายครับเขาบิด ก็เลยจับตัวไม่ได้จนมาถึงตอนนี้ครับ
เคยกังวลไหมว่าตำรวจจะแบบมา ดำเนินคดีกับเราเนื่องจากแบบว่าอาจจะแบบกลัวว่าจะรู้เห็นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านผมก็มีที่ผู้ปกครองที่เป็นตำรวจนะครับเขาก็ น้องเขาก็มาเช่าห้องผมอยู่แต่ก็บิดเหมือนกันครับ มาบิดค่าห้องมาบิดค่าห้องไป2 เดือน2 เดือนนะครับไม่ได้จ่าย ผมก็เพิ่งมารู้เพราะพี่สาวผมเพิ่งมาบอกครับ
ไปเดี๋ยวขึ้นด้านบนเดี๋ยวพี่มีเคสด่วนต่อจากอันนี้ เสียงเข้าป่าวะเนี่ยมันขึ้นสีแดงเงี้ยเสียงเข้าป่ะ อ่ะไปเสียงเข้าป่ะแจ็คได้อ่านคอมเมนต์ป่ะ
ครับ เสียงเข้าอยู่ครับเหมือนกันครับ
ไป วห้า
ตามไปเลย เออ
มอไซค์ไม่
อ้าว พี่หายแล้ว รถถามคุณกันให้หน่อยไลฟ์ น้องชิบหาย ใครอยู่ข้างใน เข้าไม่ได้พี่ เดี๋ยวพี่ตั้มยังก่อน พี่เอ็มว2ครับพี่ไลฟ์นี่คือยังไงพี่อยู่ข้างนอก
แต่เนี้ยไม่พี่กัน
อ๋อโอเค
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นพร้อมสื่อ
ได้ครับ
เข้าเลยป่ะ
พี่นัตตี้จะ ไลฟ์ไหม
ไม่เป็นไรอะ
พี่โรสเหรอใครอยู่
ใครจะพูด
อ๋อ
เดี๋ยวเราให้พี่กันขึ้นไปก่อนนะคะตอนนี้เรารออยู่ที่บริเวณด้านล่างก่อนมางั้นมา
ครับ
เมื่อสักครู่นะคะพี่กันโดนัทนะจ๊ะ
พี่นัตตี้ก็ พี่โดนัท
โดนัท
โอ้โหไอเราก็นัตตี้อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเรารอขึ้นไปด้านบนให้พี่กันขึ้นไปพูดคุยข้อมูลเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะคะตอนนี้เป็นบรรยากาศที่บริเวณด้านล่างของศูนย์สืบนครบาลค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีเพื่อนของตัวผู้ต้องหานะคะมาให้ข้อมูลกับพี่กันจอมพลังเพิ่มเติมเนาะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสงสารเลยให้อยู่ด้วยแต่ก็ทำแบบว่าสร้างความเดือดร้อนให้เขาอีกค่ะทุกคนวันนี้เองนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาเอ๊ะทำไมให้ความช่วยเหลือแล้วทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้วันนี้เขาก็เลยเดินทางมาพบกับพี่กันจอมพลังแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะส่วนตัวผู้ต้องหาเองเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูด้านบนนะคะวันนี้เขาจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าใครที่ได้ดูคลิปว่า
ครับพี่ครับ
ซ่อนอยู่ใต้เตียงทุกคน ซ่อนอยู่ใต้เตียงแต่ตำรวจชุดสืบนครบาลก็
ผมถือไลท์อยู่ข้างล่างอะพี่
คุมตัวนะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะเบื้องต้นมีการขัดขืนเล็กน้อยแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ใช้ยุทธวิธีนะคะในการควบคุมตัวซึ่งผู้การเก่งนะคะเดินทางไปเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวนะคะตอนช่วงเวลาประมาณเนี่ยค่ะหลังจากนี้ไม่น่าจะเกิน10
ฮะ เอาพี่ได้ตามนายไหมเนี่ย
นาทีเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวนะคะที่ศูนย์สืบนครบาลนี้ให้ดูบรรยากาศ
อืม
นักข่าวเยอะเลยพี่กันบอกว่าเกิดเหตุหลายพื้นที่นะคะได้รับความเสียหายไปเยอะเลยมีการ
ผมไม่ได้เข้าไปผมอยู่ข้างนอกถือไลท์
แจ้งมาที่พี่กันหลายสิบเคสเลยนะคะตอนนี้ตอนแรก12 เคสตอนนี้มาประมาณ15 เคสและเดี๋ยวดูว่าจะมีผู้เสียหายแจ้งความเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ นับว่าเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยก็ได้นะเนื่องจากว่าเนี่ยค่ะสื่อมวลชนเนี่ยพี่ๆดูบรรยากาศของสื่อมวลชนแล้วกันเยอะมากเลย ทางด้านของผู้การเก่งนะคะเดินทางมาจากพื้นที่จับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งเมื่อเช้าเนี่ยอ่ะนี่เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน
นักข่าว นะ นักข่าวกำลัง15
ข่าวกำลัง
ครับ
ด้านบนแล้วนะคุณผู้ชม นี่ขึ้นพักหนึ่ง ถ้ามาติดการพนันก็ติดการพนันเท่านั้นแหละคุณผู้ชมลักษณะ นี่ค่ะท่านสยามบุญสมนะคะอยู่ด้านหลัง
ระวังนะครับระวังนะครับ
ก่อนเนาะชั้น 4
ครับ
เราขออนุญาตขึ้นลิฟต์นี่ค่ะท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะท่านรองผู้บัญชาการ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ เป็นไงคะท่านพี่วันนี้เบื้องต้นเรียบร้อยนะคะ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอก ของสืบนครบาลอีกแล้วอันนี้เป็นเพจของพี่กันจอมพลังด้วยค่ะ นี่ค่ะจะให้พี่ๆขึ้นไปก่อน
อืม
จ๋า ไม่ขึ้นโดยยังไม่ขึ้นค่ะให้ขึ้นไปก่อนค่ะ
ท่านผู้บัญชาการกำลังขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวโดนรอรอบต่อไปค่ะ ชั้น 4ค่ะ
ชั้น 4นะครับพี่เอ็ม
เดี๋ยวเรารอขึ้นเป็นรอบต่อไปนะคะ ห้องประชุมชั้น 2หรือชั้นไหน ชั้น 4นี่ค่ะโหอากาศร้อนอบอ้าวมากคุณผู้ชมดูอยู่ที่ไหนคะตอนนี้อากาศเป็นอย่างไร
FC บอกว่า นักข่าวน่ารักครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมขอบคุณแฟนเพจพี่กันจอมพลังด้วยนะคะวันนี้ มาชั่วคราว <laughs> มาจำเป็นกดแล้วเดี๋ยวเรารอขึ้นไปดูที่ชั้น 4นะคะ โจรนินจาคุณผู้ชมซ่อนใต้เตียงโอ้ยตอนแรกดูคลิปนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดแต่ปรากฏว่าไม่รอดมือค่ะผู้การเก่งนำทีมเองนะคะดูใต้เตียงคุณผู้ชมซ่อนอยู่ในนั้นน่าจะเอาอะไรไปทับไว้ให้อยู่ในนั้นสักครึ่งวันเนาะคุณผู้ชมว่าไหม น่าจะให้อยู่ตรงนั้นไปก่อน ให้หายใจไม่ออกเลยใจร้ายเกินไปไหม ตอนนี้คุณผู้ชม ดูอยู่พื้นที่ไหนรายงานตัวกันเข้ามาได้นะคะใครที่ติดตามเพจของพี่กันจอมพลังอยู่นะคะ อย่าลืมเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้ทีมงานพี่กันจอมพลังด้วยดังนั้นนะคะเป็นผู้สื่อข่าวของช่องอมรินทร์ทีวีขายของนิดนึง แต่ว่าวันนี้นะคะ มาไลฟ์ของพี่กันนิดนึงก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าพี่กันขึ้นไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ถึงข้อมูลที่จับกลุ่มเมื่อช่วงเช้า เดี๋ยวเราจะพาตามขึ้นไปติดๆเลย เดี๋ยวรอลิฟต์กำลังลงมานิดเดียว ชั้น เราขึ้นบันไดไม่ไหวเราก็เลยต้องอาศัยลิฟต์ของเจ้าหน้าที่นะคะ แต่ว่าลิฟต์เนี่ยอาจจะจุคนได้นิดเดียว เราก็เลย